สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันวันนี้วันศุกร์ที่ 10 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 นะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ เจอกันวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะสำหรับภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้เรื่องสระอุกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว หยิบหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยค่ะลูก แล้วเปิดไปหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 เรื่องสระอุนะคะ หน้า 53 ค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราจะไปเรียนรู้กันเลยนะคะ
ค่ะนักเรียนก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านสะกดคำสระอุกันนะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องสระอุก่อนนะคะ สระอุเป็นสระเสียงสั้นนะคะ สระอุเป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นนะคะ เขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นนะคะ ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว สระอุต้องเขียนไว้ที่พยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ อย่าลืมนะคะ สระอุเป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ข้างใต้พยัญชนะต้นนะคะ ทีนี้เรามาฝึกอ่านสะกดคำสระอุกันนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำสระอุ ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำสระอุนะคะ นักเรียนฟังคุณครูอ่านก่อนนะคะ แล้วนักเรียนค่อยอ่านตามนะคะลูก ยุ สะกดว่า ยออุยุ นักเรียนอ่านค่ะลูก ต่อไปนะคะ พุทธ สะกดว่า พออุดอพุทธ นักเรียนอ่านค่ะ คุ้น สะกดว่า คออุนอคุณไม้โทคุ้น หนุน สะกดว่า หอนออุนอหนุน ปลุก สะกดว่า ปลออุกอปลุก เก่งมากค่ะ ค่ะนักเรียน นักเรียนสังเกตไหมคะคำว่าหนุนกับคำว่าปลุกนะคะ มีพยัญชนะต้นสองตัวสระอุจะเขียนไว้ที่ตัวที่สองนะคะคำว่าหนุนกับคำว่าปลุกนะคะ สระอุจะเขียนไว้ที่ข้างล่างพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ ต่อไปเลยนะคะ เรามาอ่านกิจกรรมข้อที่หนึ่งกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนฟังคุณครูอ่านก่อนนะคะ จุ จออุจุ พุ พออุพุ ดุ ดออุดุ ผุ พออุผุ ฉุ ชออุฉุ ขุด ขออุดอขุด บุญ บออุยอบุญ นุ่ง นออุงอนุงไม้เอกนุ่ง อุ่น ออุนออุ่นไม้เอกอุ่น คุ้ม คออุมอคุมไม้โทคุ้ม หลุม หอลออุมอหลุม หมุน หอมออุนอหมุน คลุก คอลออุกอคลุก กลุ่ม กอลออุมอกลุ่มไม้เอกกลุ่ม ขลุย ขอลออุยอขลุยไม้เอกขลุย พายุ พออาพายออุยุ พายุ จุลา จออุจุลออาลา จุลา ปลาดุก ปอลออาปลา ดออุกอดุก ปลาดุก สุขดี สออุขอสุข ดออีดี สุขดี กวาดฝุ่นฟุ้ง กวอาดอกวาด ฝออุนอฝุ่นไม้เอกฝุ่น ฟออุงอฟุงไม้โทฟุ้ง กวาดฝุ่นฟุ้ง สุมทุมพุ่มไม้ สออุมอสุม ทออุมอทุม พออุมอพุมไม้เอกพุ่ม มอไอไม้ไม้โทไม้ สุมทุมพุ่มไม้ หยุดจุดพลุ หอยออุดอหยุด จออุดอจุด พอลออุพลุ หยุดจุดพลุนะคะ ทีนี้คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งเที่ยว แต่คุณครูจะไม่สะกดนะคะ จุ จุ พุ พุ ดุ ดุ ผุ ผุ ฉุ ฉุ ขุด ขุด บุญ บุญ นุ่ง นุ่ง อุ่น อุ่น คุ้ม คุ้ม หลุม หลุม หมุน หมุน คลุกคลุก กลุ่มกลุ่ม คลุยคลุย พายุ พายุ จุลา จุลา ปลาดุก ปลาดุก สุขดี สุขดี กวาดฝุ่นฟุ้ง กวาดฝุ่นฟุ้ง สุมทุมพุ่มไม้ สุมทุมพุ่มไม้ หยุดจุดพลุ หยุดจุดพลุ ค่ะนักเรียน สำหรับงานวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนอ่านค่ะ อ่านทบทวนด้วยตนเองในหน้า 53 นี้นะคะ หน้า 53 ตั้งแต่ฝึกอ่านสะกดคำสระอุ แล้วก็ฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะ ฝึกอ่านด้วยตนเอง อ่านหลายๆรอบ อ่านหลายๆเที่ยวนะคะ อ่านมากเก่งมากค่ะ อ่านจบแล้วให้ผู้ปกครองเซ็นรับรองด้วยนะคะ ว่านักเรียนได้อ่านแล้วนะคะ อ่านหลายๆเที่ยวค่ะลูก อ่านมากเก่งมากนะคะ ไม่ต้องเขียนแต่คุณครูจะให้นักเรียนอ่านนะคะ อย่าลืมนะคะ กลับไปฝึกอ่านทบทวนด้วยตนเองนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ